จะรักเพราะรักที่ฉันได้มาช่างมากมาย แบ่งไป เต็มใจจะให้ความรักกับทุกคน อดทน เพราะพระองค์ทรงอดทนฉันมากมาย พระองค์รักอย่างไร ฉันก็จะรักด้วยหัวใจ อภัย ให้เหมือนที่พระเยซูไถ่ฉันมา จากฟ้า พระองค์ลงมาเพื่อช่วยคนมากมาย ออกไป ประกาศให้คนได้เห็นรักยิ่งใหญ่ พระองค์ทำอย่างไร ฉันก็จะทำด้วยหัวใจ
โอ้ อันนี้คือ sunset กับหนุ่มหล่อซิกแพคนะคะ โอ้เป็นไงบ้างคะคุณชายคะ โอ้ขอบคุณพระเจ้านะคะ
ฉันได้มาช่างมากมา
ความชื่นชมยินดีของซูมซิกแพค
ไป
ซูมซิกแพคซูมซิกแพค
เต็มใจจะให้
วิวบรรยากาศดีมากพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ แล้วก็หน้าพี่ยอดกับพระอาทิตย์ตก
อดทน
โอ้ย
เพราะพระองค์ทรงอดทนฉันมากมาย พระองค์รักอย่างไร ฉันก็จะรักด้วยหัวใจ อภัย ให้เหมือนที่พระเยซูไถ่ฉัน
อยู่บนเรือยอชต์ส่วนตัวนะคะ คุณชายเขากำลัง โพสท่าถ่ายรูปอยู่
พระองค์ลงมาเพื่อช่วยคนมากมาย
ย้อนแสงย้อนแสงคุณชายหน้ามืดเลยอ่ะ รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง
ด้วยใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า เราจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
ขอบคุณพระเจ้านะคะ
พระเจ้าครับ
ได้มาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าบนเรือยอชต์คาตามารันด้วย อากาศดีมากเลย
ขอบคุณพระเจ้าครับ
พระเจ้านะคะ สวัสดีค่ะ เราอยู่บนเรือยอชต์คาตามารันของดีมากเลย แล้วก็ทุกคนก็บริการดีมากนะคะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกัน นี่พี่ยอดกำลัง snorkeling อยู่นะคะ มันไม่กล้าลง มันกลัวนะ สบายไหมคะ
สบายครับ
กำลังลอยอยู่นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นบอกเรือออกเลยเนาะ
มีน้องชายอยู่ มีน้องชายอยู่ ไม่กลัวครับ
เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ ตรงนี้เป็นหาดยะนุ้ยนะ พี่ยอดกำลังลอยทะเลอย่างสบายอยู่นะคะ พี่ยอดอย่าไปไกลมากนะ นี่บรรยากาศป๊าป๊ามามา และเรือของเรานะคะ พี่ยอดอย่าลอยไปไกลมาก
ความหวัง
พระเจ้าค่ะ ได้คำเดียวว่า
ให้เป็นพระพรแก่คนไทย ไว้ในพระองค์ จะทรงเพิ่มเติมพระพรมากมาย